ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ท่านผู้ฟัง ต้องการจะฟังผมคุยเรื่องอะไรสงสัยเรื่องไหน นะทำการเกษตรมีปัญหาปรึกษาทิดบ้วนบางประม้านะครับถ้าจดหมายก็ส่งมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าเป็น สื่อโซเชียลมีเดียเราก็ติดต่อกันนะครับทาง @BUAN2494 ทางไลน์นะฮะ ท่านก็ ถามไถ่กันเข้ามาทาง @BUAN2494 ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ วันนี้ ผมก็ยังตั้งใจจะคุยกับท่านเรื่อง ฮวงจุ้ยกับการ เกษตรครับ เรื่องฮวงจุ้ยกับการเกษตรทำไม เพราะว่า มันมีข่าวคราวที่ปรากฏ ออกมาในสาธารณชน ว่ามีผู้คนเขาก็เชื่อหมอดูฮวงจุ้ยศรัทธา เมื่อศรัทธาก็เรียกมาดูที่บ้าน นะเมื่อเรียกมาดูที่บ้าน หมอดูฮวงจุ้ยเขาก็บอกว่า ต้องตั้ง รูปปั้นนั้นรูปปั้นนี้ คิดเป็นเงินเท่านั้นเท่านี้ ไอ้ตรงนั้นต้องปรับทิศอย่างนั้นปรับทิศอย่างนี้อะไรต่อมีอะไร นะแล้วก็แถม จะปรุงแต่งอะไรเข้าไปอีกเยอะแยะว่าเนี่ยโดนทำของใส่บ้างอะไรบ้าง ทีนี้คนเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะ ทำไปทำมาเนี่ย ต้องสูญเสียเงิน นะเพื่อจะแก้ฮวงจุ้ยในบ้านเนี่ย ตั้ง60กว่าล้านตายแล้ว นะฮะ มันมีเงิน60กว่าล้านมันจะไปแก้ฮวงจุ้ยอะไร <laughs> ถ้าฮวงจุ้ยไม่ดีมันจะมีเงิน60กว่าล้านได้ยังไง นะครับโอ้ยผมฟังแล้วผมงงมาก ผมก็ไม่รู้คนยุคใหม่เขาหาเงินกันแบบไหน รู้แต่ว่าทิดบ้วนบางประมา แหมพอมีเงินล้านเราก็ดีอกดีใจแย่แล้ว นะครับนี่มีเงินก็ต้องเดี๋ยวนี้ลูกเด็กเล็กแดงมีเงินก็เป็นสิบสิบล้านแล้วมีขนาดนี้ มันยังฮวงจุ้ยไม่ดียังไงมันดีอยู่แล้วนะมัน ไม่งั้นไม่มีเงินขนาดนี้หรอก นะครับแต่ว่าคนนั้น มีความกลัว เป็นที่ตั้ง ไปฟังเพลงผมนะ ชื่อเพลงกลัว นะ กลัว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 เกิดมาทั้งที่ก็มีแต่ความกลัว กลัวร่างกายหล่นจนกลัวบ้านจะนอนกลัวจะไม่มีเนี่ยไปฟังฮะ นะกดเข้าไปฟังทาง YouTube พิมพ์คำเพลงคำว่ากลัว แล้วพิมพ์คำว่าเพลงทิดบ้วนมันจะขึ้นมาเยอะเลยผมใส่ไว้20กว่าเพลง นะฮะ นั่นแหละความกลัวเนี่ยมันทำให้เสื่อม กลัวว่ามันจะไม่ดีกลัวว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ก็เลยถูกเขาหลอก นะครับ ถูกเขาหลอก ถูกเขาหลอกบอกแบบเต็มใจให้เขาหลอกหรือว่าไม่เต็มใจให้หลอก ก็ไม่ทราบได้แต่มันปรากฏเป็นข่าวคราวอย่างนั้น และเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ย ถ้าแปลตรงตัวนะ ฮวง ก็คือแปลว่าลม เป็นภาษาจีน จุ้ย ก็แปลว่าน้ำ ตึงนั่งแกจะฮวงจุ้ยคนจีนเรียกว่าฮวงจุ้ย นะ ก็ดูทิศหรือเรื่องน้ำเรื่องลมอตีลี่ก็แปลว่าที่ทาง นะครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น ในทางวิชาเนี่ยถ้าในทางการเกษตรเราจะเรียกว่า วิชาภูมิสถาปัตย์ ภูมิคือรู้จักภูมิประเทศ เมื่อรู้ภูมิประเทศจะวางต้นไม้ต้นไร่อะไรตรงไหนอย่างไรเนี่ยเรียกว่าวิชาภูมิสถาปัตย์ ผมเคยเป็นคณะกรรมการภูมิสถาปัตย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อครั้งหนึ่งที่เขาตั้งคณะกรรมการมาเพื่อดูแลว่าจะปลูกต้นไม้ยังไงจะทำยังไงให้มหาวิทยาลัยของเราสวยงาม และที่ประชุมก็มีครูบาอาจารย์เก่งๆเยอะ ผมก็ได้จดรายงานการประชุมก็นั่งฟังก็ไปด้วยผมก็เลยได้ความรู้เรื่องนี้มาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ไอ้พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องยอมรับก็เป็นอาชีพ อย่างบางคนก็ตั้งตัวเป็นหมอดูฮวงจุ้ย ผมก็เป็นคนรู้จักกันนะ เขาก็เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน นะฮะเดี๋ยวท่านยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้เพราะอายุเยอะกว่าผมเยอะ วันหนึ่งก็ไปเจอท่านที่หมู่บ้านดัง นะครับ ผมก็ไปทักทายว่ามาทำอะไร นะ เจ้าของบ้านตรงนั้นก็บอกว่าเขามาดูฮวงจุ้ยให้ที่บ้าน วันหนึ่งเขาก็ไปดูฮวงจุ้ย ให้โรงเรียนแห่งหนึ่ง ก็โรงเรียนแห่งนั้นก็เป็นมีอาคารหลังเตี้ยๆ2ชั้นอยู่ โรงเรียนหันหน้า ออกไปทางทิศตะวันตก นะครับ และก็เขาก็จะสร้าง พระพุทธรูป ยืน อยู่หน้าอาคารสูงประมาณเทียบ2ชั้น หมอดูฮวงจุ้ยคนนี้เขาก็มาดู แล้วเขาก็หันหน้า องค์พระ ออกไปหน้าโรงเรียน เขาคงมองว่าคน มองมาจากหน้าโรงเรียนจะได้เห็นองค์พระ ตั้งองค์พระ ออกไปทางหน้าโรงเรียนประจันหน้ากับแดดตะวันตก แต่พฤติกรรมของ ครู กับนักเรียน เช้าๆด้านข้างองค์พระ ครูจะมีมานั่งอยู่ตรงนั้นเด็กนักเรียนจะเข้าโรงเรียนต้องไหว้ ครู ก่อนจะเข้าโรงเรียนตรงนั้น แล้วพระก็ไม่มีใครไปไหว้เพราะมันร้อน ผมบอกว่าไม่ได้ อันนี้ผมว่าหมอดูคนนี้ดูผิดแล้ว ผมบอกว่าวิธีแก้ ง่ายๆแต่ที่สุดเขาก็ทำแล้วนะ ให้หันองค์พระ ขึ้นเหนือ แล้วเอียงด้านข้าง ไปทางทิศตะวันตก เพราะอะไรเพราะว่าเวลาครูนั่งอยู่ จะนั่งอยู่ที่หน้าองค์พระ เด็กนักเรียนมาไหว้ครู ที่จะเข้าโรงเรียนก็จะไหว้องค์พระไปในตัว แล้ววิธีการ ก็คือว่า ควรจะจัด เป็นสวนหย่อม ตรงนั้นโดยที่มีต้นไม้ปลูกสักต้นหนึ่งเป็นร่มไม้ใบบัง ให้องค์พระไม่ร้อนเกิน มันก็จะเสียหายน้อยไงนะแล้วก็ บริเวณด้านหน้าองค์พระ ก็ควรจะปลูกต้นไม้ ที่เกี่ยวกับ พุทธศาสนา อันประกอบด้วย ก็ควรจะมีต้นพุทธรักษา ควรจะมีต้นธรรมรักษา และก็ควรจะมีอ่างบัว เอาบัวหลวงเลยครับ เพราะเป็นบัวบูชาพระ นะก็ปลูกบัวหลวงสัก4อ่าง ก็ได้ เพราะมันมีสี่พันหลักๆนะฮะจงกลนีบัวประทุม นะฮะ สัตบุตรสัตบงกฎแล้วก็บุญดริก นี่มี4สายพันธุ์จะเป็นดอกขาวกลีบซ้อนกลีบไม่ซ้อน ซ้อนเยอะเขาว่าซ้อนไม่ซ้อนเยอะ กลีบสีชมพูซ้อนเยอะซ้อนไม่เยอะ นี่ และ ถ้าเติม ด้วยการเอาต้น พุทธาล นะครับเอาต้นพุทธาลเนี่ย ไปปลูก เสริมเข้าไปด้วย ครูก็จะได้อธิบาย คำว่าพุทธะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้เด็กนักเรียนฟัง นะถ้ามีความเป็นผู้ เบิกบาน มีผู้ตื่นจากความหลงผิดและเป็นผู้รู้จริง นะชีวิตย่อมประสบผลสำเร็จ ธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์ไม่ได้มีไว้ท่องแต่มีไว้ให้รู้และปฏิบัติตามนั้นชีวิตต้องเจริญรุ่งเรือง บัว วันนี้ถามตัวเอง ว่าเราเป็นบัวเหล่าไหน ส่วน ต้นพุทธาล เราก็เอาไว้พิจารณา ว่าพุทธาล ตอนเช้าก็ออกดอกสีขาว สายๆเป็นสีชมพู บ่ายๆก็เป็น สีแดง เย็น ร่วง นั่นก็เป็นไปตามหลักไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็เป็นเช่นนั้น เนี่ยฮะมันก็ผมก็ไปพูดอยู่หลายปีจนกระทั่งที่สุดครูเขาเห็นด้วยเขาก็แก้ใหม่เพราะฉะนั้นหมอดูฮวงจุ้ยไม่ใช่ว่าจะรู้ไปทุกคนหรอก นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นผู้มีจิตวิทยาหลอกล่อแล้วคนยิ่งตกอยู่ในความทุกข์อยู่ในความกลัวก็เหมือนถูกซ้ำเติมเข้าไปอีกทีนี้ถ้าคนทำสวนใหญ่ๆทำเกษตรใหญ่ๆล่ะจะวางฮวงจุ้ยยังไงติดตามฟังทิดบ้วนบางประมาต่อไปนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร